Episode นี้ก็เป็นวันที่ 7 ของทริปเยอรมนีแล้วครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเดินทางจาก Berlin ไปโคโลญครับ เมื่อถึงโคโลญแล้วผมก็จะพาเดินชมความสวยงามของเมือง แล้วก็พาไปเดินย่านช้อปปิ้งที่คึกคักมากๆครับ จากที่พักที่ Berlin มา 3 วัน วันนี้ผมก็จะขึ้นรถไฟไปโคโลญครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงก็มาถึงโคโลญฮัฟบันฮอฟครับ เอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมแล้วก็ออกมาเดินเที่ยวได้เลยครับ โดยจุดแรกที่พามาก็คือโคโลญ Cathedral ครับ หรืออาสนวิหารโคโลญซึ่งอยู่ติดกับสถานีโคโลญฮัฟบันฮอฟเลยครับ ซึ่งโบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์โรมันคาทอลิกระดับอาสนวิหารในเมืองโคโลญครับ เป็นวิหารประจำมุขนายกแห่งโคโลญ โดยสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของสามมหากษัตริย์แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับ ซึ่งอาสนวิหารโคโลญเนี่ยก็ใช้เวลาก่อสร้างกว่า 600 ปีจึงกว่าจะสร้างเสร็จสมบูรณ์ครับ โดยปัจจุบันก็ได้ถูกจัดอันดับให้อยู่ในอันดับ 4 ของวิหารที่สูงที่สุดในโลก โดยมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบโกธิกครับ มีหอคอยสูงนะครับ 157 เมตร เป็นหอคอยแฝดครับ ซึ่งอาสนวิหารโคโลญก็มีขนาดใหญ่มากครับ แค่ด้านนอกก็ต้องใช้เวลาเดินกว่าจะดูได้ครบทั้งหมดทุกทิศครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินต่อไปที่สะพานโฮเฮนโซเลิร์นครับ อาคารที่เห็นอยู่นี้ก็คือโคโลญฮัฟบันฮอฟครับ ระหว่างทางก็จะเดินผ่านลุดวิกมิวเซียมครับ วันนี้อากาศก็ขมุกขมัวครับ บางช่วงก็มีฝนตกด้วยครับ โดยแถวนี้ก็จะมีคนมาเดินเล่นแล้วก็ปั่นจักรยานเยอะอยู่ครับ ถึงสะพานโฮเฮนโซเลิร์นแล้วครับ เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำไลน์โดยเป็นสะพานสำหรับรถไฟและมีทางเดินอยู่ด้านข้างครับ จะเห็นว่ามีคนเอาแม่กุญแจมาคล้องเต็มไปหมดเลยครับแทบไม่มีช่องว่างเลย ที่เห็นอยู่นี้ก็คือรถไฟ ICE กำลังวิ่งเข้าสถานีโคโลญฮับบันฮอฟครับ ซึ่งคนที่เอาแม่กุญแจมาคล้องครับเวลาคล้องเสร็จแล้วเขาก็จะโยนลูกกุญแจลงไปในแม่น้ำไรน์ครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคงแต่ผมคิดว่าอย่าโยนลงไปเลยครับเก็บกลับบ้านไปดีกว่าเผื่อวันหลังต้องมาไขออกครับ พอเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำไรน์ก็จะสามารถถ่ายรูปของโคโลญแคทธีเดรลคู่กับสะพานโฮเฮนโซเลิร์นได้ครับ ที่ริมแม่น้ำไรน์ก็จะมีทางเดินริมแม่น้ำครับก็สามารถเดิน ชมบรรยากาศของเมืองโคโลญแล้วก็แม่น้ำไรน์ได้ครับ อันนี้มาถึงสะพานดอยเซอร์ครับ ก็เป็นอีกสะพานหนึ่งที่ข้ามแม่น้ำไรน์ครับ 3 ตึกนี้ก็ตั้งโดดเด่นริมแม่น้ำไรน์ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าคือตึกอะไรนะครับ สำหรับนี้ก็คือทางเดินริมแม่น้ำที่เดินมาเมื่อกี้นี้ครับ ในแม่น้ำไรน์ก็จะมีเรือสินค้าผ่านไปมาครับ นี่ก็ใกล้มากเลยครับ แทบจะโดดลงไปในเรือได้เลย จากที่เห็นในรูปที่คนอื่นถ่ายมาตรงท่าเรือนี้จะเป็นวิวที่สวยมากเลยครับ แต่ตอนนี้มีก่อสร้างอยู่แล้วเมฆก็ครึ้มด้วยก็เลยได้รูปมาประมาณนี้ครับ เดินลงมาจากสะพานก็จะเจอกับจัตุรัสฮิวมาร์คครับ ซึ่งก็จะมีร้านอาหารอยู่โดยรอบครับ แล้วก็ในช่วงคริสต์มาสก็จะมี Christmas market ด้วยครับ ซึ่งบริเวณจัตุรัสนี้ก็จะมีรูปปั้นของเฟเดริกวิลเฮมที่ 3 ทรงม้าครับ อันนี้กำลังจะเดินไปที่ศาลาว่าการเมืองโคโลญครับ อาคารที่เห็นข้างหน้าก็คือศาลาว่าการเมืองโคโลญครับ ก็จะได้ว่าเป็นศาลาว่าการหลังที่เก่าแก่หลังหนึ่งของโคโลญครับ ซึ่งจริงๆแล้วจะมีซุ้มประตูยุคเรเนซองส์ที่เก่าแก่อยู่ด้านหน้าครับ แต่ตอนนี้เดินมาได้ดูได้แค่ด้านหลังเพราะว่าด้านหน้าปิดปรับปรุงอยู่ครับ โดยบริเวณนี้ก็จะเป็นจัตุรัส Outer Mark หรือ Old Market ครับ ระหว่างที่เดินอยู่ก็เจอกับป้ายนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นป้ายอะไรใครรู้คอมเมนต์มาได้ครับ เดินมาเรื่อยๆก็เจอกับสวนเล็กๆนี้ครับ ก็สวยอยู่ครับ แต่ชื่อเรียกยากมากยังไงผมแปะชื่อเอาไว้แล้วกันครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึง Hochstraße หรือ High Street ซึ่งเป็นถนนที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งของเมืองโคโลญครับ ก็จะมีตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้าไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ นอกจากนั้นถนนนี้ก็จะมีพวกร้านขายของที่ระลึกของเมืองโคโลญนะครับ มีร้านเลโก้ขนาดใหญ่ แล้วก็มีร้านกาแฟร้านอาหารให้ได้พักผ่อนหย่อนใจกันด้วยครับ นอกจากตรงถนนหลักแล้วก็จะมีซอยย่อยไปด้วยครับ เห็นว่าคนก็เดินกันเยอะมากเลยครับ ว่ากันว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสถนนช้อปปิ้งยอดนิยมแห่งนี้ก็จะต้องมีการจำกัดการเข้ามานะครับ เพราะว่าคนหนาแน่นมากเกินไปครับ เราเดินเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันยาวๆเลยครับ ซึ่งตอนปลายของโฮสตราชใกล้กับ Cologne Cathedral นะครับ ก็จะมีร้าน 4711 ซึ่งเป็นต้นตำรับของน้ำหอมโคโลญครับ สามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากได้ครับ ราคาไม่แพง ผมก็ซื้อไปเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เดินกลับมาถึงโคโลญฮับบันฮอฟแล้วครับ ก็แวะซื้อเบียร์กับไส้กรอกเยอรมันไว้กินมื้อเย็นครับ คืนนี้ผมก็พักที่นี่ครับ Commerce Hotel Cologne ครับ พาชมห้องของผมคืนนี้ครับ ซึ่งผมก็พักที่นี่1คืนครับ เป็นห้องเล็กๆกระทัดรัดครับ เป็นห้องนอนเตียงเดี่ยว แต่ก็ดูใหม่และสะอาดครับ ถ้าโผล่หัวไปนอกหน้าต่างก็จะเห็นวิวแม่น้ำไรน์ด้วยครับ นี่ครับอาหารเย็นของผมคืนนี้ ปกติก็จะกินง่ายๆครับ จบสำหรับการเที่ยวโคโลญในวันนี้ครับ จริงๆแล้วมีแผนจะล่องเรือในแม่น้ำไรน์ด้วย แต่ฝนตกก็เลยยกเลิกไปครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางต่อไปแฟรงก์เฟิร์ตครับ ยังไงก็ subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปครับ